ก็หนึ่งในประสบการณ์การต่อโมจีนของค่าย JMS มาค่อนข้างเยอะของผมเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างประทับใจกับการต่อเจ้าตัว JMS Transcend ค่อนข้างมากนะครับ เป็นหนึ่งในตัวที่ผมค่อนข้างที่จะมี feedback กับมัน ไปในทางบวกนะครับ ไปในทางบวก แล้วก็แต่ว่าอันนี้ที่เขาส่งมามันเป็นมันมันดันทำกล่องผมเบี้ยวนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งใน box art ของ JMS สวยนะ คุณเห็นไหมว่าเออ box art มันค่อนข้างดูดี แต่ด้านข้างก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ หน้ากล่องก็จะมีลายของเจ้าตัว Transcend จริงๆ มันไม่ใช่ Transcend ธรรมดาด้วยนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าใครจำได้ก็มาคอมเมนต์ แต่เดี๋ยวคุณก็คงได้เห็นชื่อมันจากต้นคลิปเอ่อหรือว่าจากหน้าปกคลิปนั่นแหละ แต่ตอนนี้ มันคือเอาเป็นว่ามันคือร่างพัฒนาขั้นสุดของ Transcend Gundam แล้วกันนะ แล้วก็ยังเป็น Transcend ที่เป็นร่างสีม่วงด้วยจริงๆ ผมบอกไว้ก่อนว่าผมสั่งมันมาด้วยกันทั้งหมด สองกล่องด้วยกันนะครับ นี่กล่องหนึ่งเดี๋ยวจะทำสีกล่องหนึ่งจะไม่ทำสีเดี๋ยวก็คงได้ดูรีวิวพร้อมกันเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวไหนที่เป็นตัวลักษณะเดียวกันเนี่ยผมจะต่อมันพร้อมกันเลย แต่ว่าผมขออนุญาตแกะกล่อง unbox ให้ดูแค่กล่องเดียวแล้วกันนะ มันจะได้ไม่ต้องมาเปลืองเวลาเปิดของเก่าๆดูไปดูมานะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้ถ้าหากว่าชิ้นส่วนมันครบไม่ครบเราก็ไม่ได้ไปซีเรียสกับมันอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ครบเราก็แค่สั่งใหม่เพราะว่าราคามันเท่านี้เอง ข้างในที่เขาให้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ว้าว โอเค มีความใส่ใจอยู่นะ เขาให้มาโดยการแยกแผงที่เป็น part ใสออกจากแผงที่เป็น part ปกตินะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดการขูดกันจนสีถลอกนะครับอ่าหนึ่งในข้อดีของ Transcend ที่ผมชอบมากๆเลยอย่างที่บอกนะครับ ก็คือว่าสติกเกอร์แม่งโคตรน้อยเลย <laughs> น้อยจริง แม่งมีแค่ตาแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปแปะมากเลย คู่มือไหมคู่มือนี่เหมือนเอา Transcend มาโอ้ถ่ายเอกสารเลย ใช่ เนี่ย อืม คู่มือเหมือนในนี่เลยครับ แต่ว่าโอ้โคตรอลังการเลยว่าถ้าต่อเสร็จอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับ ว่าจะทำถุงออกมาเป็นแบบไหน เมื่อกี้ผมแกะซองไหนนะ ผมแกะซองนี้ใช่ไหมอ่ะมาดูกันนะครับว่าพลาสติกที่ให้มาเนี่ยมันโอเคกับราคาที่เสียไปหรือเปล่านะฮะจริงๆตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ราคาค่อนข้างอยู่ใน rate ไปทางสูงนะ เพราะว่าช่วงนี้ Shopee มันโค้ดมันไม่ค่อยน่ากดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอรับได้ โอ้โหแผงนี่ผมจับลักษณะแผงได้เลยแผง B ที่ให้มาได้เป็นแผงเดียวกับ Transcend Gundam เลยนะครับ ให้มา สองแผงด้วยกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้เห็นไหมแผง B มา สองแผงนะ ลักษณะเดียวกันนะครับ แล้วก็ detail เนี่ย คงสไตล์ของ JMS นะครับ เส้นเส้นไม่ค่อยลึก แล้วก็อ๋อไม่สิต้องบอกว่าเส้นลึกแต่ว่าไม่ค่อยคมนะครับ เส้นลึกแต่ไม่คมนะคุณเห็นปะมันจะมนๆ ก็เป็นลักษณะของโมจีนแล้วกันนะ เออโมจีนส่วนมากก็จะมาลักษณะนี้นะครับ ทีนี้พอสีมันเข้มอย่างนี้ผมก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าผมคงเอาสี enamel ตัดธรรมดาไม่ได้ หรืออาจจะตัดด้วยเออสีเทาเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะสำหรับการตัดเส้นเจ้าตัวนี้แต่ โดยรวมพลาสติกที่ทำออกมาในชิ้นสีเทานี่ค่อนข้างดีนะครับเห็นไหมคุณจะเห็นว่ามันวันเงาแล้วก็วาวมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะสู้บันไดได้นะ แต่ว่าพลาสติกมีความมันมันเงาค่อนข้างสูงนะครับอ่าแต่ผมรู้สึกว่าแผงมัน บางๆเว้ย runner มันบางๆเนี่ยไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ว่าเห็นไหมคุณคิดคุณเห็นผมปะแผงมันเล็กๆอ่ะเนี่ยเห็นไหม runner มันเล็กๆเว้ยมันเลยรู้สึกจับแล้วมันบิดๆง่ายๆไงไม่รู้อ่ะเออลดต้นทุนเหรอวะอ่ะอันนี้ก็ยังเป็น Action Base ที่มีลักษณะถูกต้องตรงตามจุดประสงค์ตรงตามความพึงประสงค์ที่ดี <laughs> ใช้คำว่าอะไรวะต้องบอกว่าเป็นเป็นเอ่อ Action Base ที่ถูกต้องตามลักษณะที่ดีนะครับก็อย่างที่บอกว่าพอเป็น Action Base ของ JMS เนี่ยหัวตัดอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น Action Base ที่จะใช้งานได้ใช้งานได้ไม่ได้เป็น Action Base ที่ให้มาแค่แบบว่าเออก็กูให้มาแล้วนะกูจะเอาอะไรอีกอย่างเงี้ยแต่ใช้งานไม่ได้นะครับอย่างไอ้พวก เอ็กซ์ ดี หรือว่าอะไรเนี่ยแบบ Action Base โคตรห่วยพวกนั้นก็ให้มาอย่างนั้นก็คือไม่ต้องให้ดีกว่านะครับผมว่ามันมีความมนสูงเลยว่ะคือบางจุดที่มันควรจะเหลี่ยมหรือว่าควรจะคมอ่ะมันจะไม่ค่อยมีเหลี่ยมสันชัดเจนอ่ะเหลี่ยมสันมันจะกลายเป็นความโค้งมนไปซะหมดนะครับคุณอย่างเห็นแบบอย่างเงี้ยที่มันเป็นสันมันควรจะเห็นขึ้นรูปสันชัดเจนอย่างเงี้ยควรจะเหลี่ยมอ่ะมันควรจะแบบเป็นเส้น ตรงกริบมันก็ไม่ตรงนะครับอ่ะแต่ก็ทำไงได้นะครับมันเป็นโมจีเราไม่ได้ไปซีเรียสกับมันอยู่แล้วอันนี้คือแผง E ของ JMS นะครับเป็นแผงสีม่วงสีม่วงแบบว่าม่วงจริงๆตัวนี้โทนสีมันมาโทนนี้อยู่แล้วนะครับแล้วถ้าถามว่าสีม่วงแบบนี้สวยไหมผมก็บอกตอนผมก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าเป็นโทนสีม่วงที่ผมไม่ค่อยชอบนะผมถึงได้ซื้ออีกตัวหนึ่งมาทำสีนะครับอ่าแต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยโคตรสวยเลย <laughs> อันนี้เป็นสีน้ำเงินที่สวยมากนะไม่เคยเห็นโมจีนตัวไหนทำสีน้ำเงินโทนนี้ออกมานะครับแล้วก็เป็นโทนสีน้ำเงินที่แบบเข้มมากแล้วก็สวยด้วยนะครับคือคุณดูในกล้องอะสีมันอาจจะ soft ไปสักนิดนึงนะแต่ว่าด้วยสายตาผมอะคุณจะบวกบวกความน้ำเงินของมันไปอีกประมาณสักสอง step อะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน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 น้ำเงินจริงๆมันน้ำเงินสวยเลยนะครับเป็นสีน้ำเงินที่สวยนะครับเกือบเกือบจะ dark blue แล้วด้วยนะเนี่ยสีเทาก็ตรงตามลักษณะเดิมของ JMS ตัวก่อนหน้านี้นะครับเอ๊ะผมขอเทียบดูก่อนนะอ่ะคล้ายกันนะครับเป็นแผงสีเทาเป็นแผงสีเทาที่หน้าตาเหมือนกันกับไอตัว Transcend ตัวปกติเลยตัวล่างหนึ่งเลยเนี่ยแผงเดียวกันเลยหน้าตาแผงก็อย่างนี้เลยอ่ะแล้วอันนี้เป็นชิ้นอะไรวะโอ้โหเขามันแหลมทะลุซองออกมาเลยว่ะเนี่ยนี่ผมไม่ได้ฉีกนะเว้ยเนี่ยอันเนี้ยมันมันทะลุทะลุซองออกมาเลยเขามันแหลมมากนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาหรือเปล่าแต่ว่าไอชิ้นส่วนเนี้ยมันแหลมมากก็เวลาต่อหรือว่าเวลาเก็บเข้ากล่องแนะนำว่าอย่าพยายามเอาอะไรไปกดทับมันนะผมว่ามันหักได้เลยเนี่ยโชคดีที่ผมเห็นก่อนนะอ่ะข้างในมีแผงอะไรหลุดออกมาหรือเปล่าขอดูหน่อยไม่มีนะครับโอเคอยู่ครบจบสวยงามด้านในเนี่ยให้มาทั้งหมดด้วยกันหนึ่ง สองถ้าผมสันนิษฐานผมเดาว่าไอ้สองอันนี้มันคือแผงเดียวกันละมั้งใช่ไหมอ่าอันนี้คือแผง เอ สอง นะครับมันน่าจะเอามาต่อกันแบบนี้อ่ะนี่ต่อแบบนี้นะครับอืมอ่าคงใช่ใช่แน่ๆเนี่ยมันถูกออกแบบไว้แบบนี้นะครับชิ้น part ใสเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดี คือ JMS มันมันมันทำ part ใสออกมาสวยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอมันมันเป็นเรื่องของการขนส่งแล้วก็ packaging อ่ะ คือมันก็จะมีแบบรอยขูดเนี่ยที่ part ใสคุณเห็นปะตรงเนี้ยมันก็ยังมีรอยขูดมีอะไรอยู่ให้เห็นนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า perfect แต่ผมเชื่อว่าตอนหล่อออกมาจากบล็อกอะมันก็คงสวยแหละ แต่ไอ้รอยขนแมวพวกนี้มันจะเกิดตอนที่มันเกิดการขนส่งไม่ค่อยดีนะครับ ก็ทำใจนะครับ สั่งมาจากจีนทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่ทำใจอย่างเดียวนะครับ อ่าแผงมาอย่างนี้นะครับ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมี เอ สอง เอ หนึ่ง เขียนมาแล้วอันไหนเป็น เอ หนึ่ง อันไหนเป็น เอ สอง วะ เนี่ยมันก็จะมีทั้ง เอ หนึ่ง ตรงนี้แม่งเขียน เอ สอง ไม่รู้ ไม่รู้เลย แต่สองแผงนี้มีหน้าตาลักษณะคล้ายๆกัน แต่จะต่างกันตรงที่อันนึงมี part ที่เป็นชิ้นเขาของ Transcend มานะครับเห็นปะอืม แต่โดยรวมถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่สวยนะ สวยมาก part ใสสวยมากนะครับ เดี๋ยว part ใสผมคงต้องเอาไว้ด้านบนของกล่องนะครับ ถ้าหากเก็บไว้ด้านล่างเดี๋ยวโดนกดทับแล้วคงมีปัญหาแน่นอน อ่ะ จบไว้สำหรับการ unbox เจ้าตัว Transcend Gundam ผมในคลิปนี้ผมขออนุญาตพูดชื่อมันแบบไม่เต็มแล้วกันนะ ผมขอเรียกมันว่า Transcend นะครับ เอ่อ ที่เป็นตัวร่างนั่นแหละข้องใจบอกเปิดข้อมูล อ่ะ โอเคนะครับ รู้แล้ว ชื่อของมันน่ะคือ Transcend Glacier นะครับ เออ ก็จบไว้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Transcend Glacier นะครับ ต่อแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งในคลิปรีวิวของมันแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นแค่คลิป unbox ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บาย